เรา FW จบอย่างนี้ปิ่นโตเข้ารอบครับ
โตเกมมิ่งกับไดโน
ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก FDZ Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับ มาเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกมสุดท้ายมาดูกันครับผมนะระหว่าง FW
ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมและก็นักแข่งของเราด้วยนะ
ใช่แล้วครับผมตื่นเต้นสุดๆแล้วตอนนี้เราใกล้จะได้รู้แล้วฮะว่า
Esport กับทางด้านของปิ่นโตเกมมิ่งใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
12 ทีมนะผมจะเป็นทีมไหนบ้างนะที่เข้าสู่รอบ grand final นะ
นะครับผม มารอดูกันครับ
ครับผม
เดือดเดือดเดือดครับห่างกันแค่ประมาณ9 แต้ม
นี่ฮะแมต
นี่ครับ
ห่าง 9 แต้มนะ
ช์ที่ 24/24แล้วครับผมของกรุ๊ป B ฮะแข่งในแผนที่เดิมนะพูกาทอรี่หรือว่าแดนชนะบาปนั่นเองครับผม
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ ปิ่นโตเกมมิ่งหรือว่า FW ครับมาเอาใจช่วยกันครับ
เดินทางกันมาแบบยาวนานมากสำหรับการแข่งขันในรอบนี้ครับผม
สำหรับทั้ง2ทีมนะใครเชียร์ปิ่นโตก็ขอให้สู้ๆ ขอให้ได้แชมป์อีกครับผมนะใครเชียร์
ใช่ครับผมหลายสัปดาห์หลายเดือนนะ
FW ก็ขอให้มาสักแชมป์วันนี้ครับผมนะขอ
ครับผม
ความสนุกเรานี่ไม่ได้ลดลงไปจากสัปดาห์แรกเลยนะ
ให้แบบ เข้ารอบแล้วกันนะครับผม
ใช่ฮะมัน
รอดูได้เลยครับ
ยังไงก็มันอย่างนั้นนะ
มีแต่ทวีคูณเพิ่มเรื่อยๆครับกับการแข่งขัน
มัน นะครับผม
Free Fire Pro League ซีซั่นที่ 2 Presented by d-tag นั่นเองครับผมและก็ทางด้านของ
ปิ่นโตครับขอเกมสุดท้ายแล้วถูกต้องครับเกมสุดท้ายแล้ว
Official Partner ของเรานะการนิเย่เมนครับแอคโนไฟอัพพลังสู้สิวลดการสะสมแบคทีเรีย 99.9%ครับ
ผมขอโฟกัสทางด้านของปิ่นโตกับ FW แล้วกันนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราไม่มีทีมเชียร์แต่เราแบบอยากดูว่า2ทีมเนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วนั่นเองครับผมและเจ้าหนึ่งฮะอิชิตันชิวๆครับผมน้ำชาเขียวผสมวุ้นมะพร้าวฮะไซส์ XL เลยทีเดียวฮะ
นะครับผมนะอยากดูว่า2ทีมนี้จะเข้ารอบกันหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับถ้านึกถึงน้ำชาเขียวที่มีวุ้นมะพร้าวต้องอิชิตันชิวๆครับแล้วก็เคแบงค์ครับลูกค้าใหม่ลุ้นสิทธิ์รับกล่องไอเทมเทพกับสกินปืนถาวรไปอวดกันแบบเท่ๆเลยครับ
เพราะฉะนั้นผมจะขอโฟกัส2ทีมนี้เป็นหลักแล้วกันสำหรับเกมสุดท้ายนะครับ ไอเทน
ใช่แล้วครับผมและอีกเจ้าหนึ่งฮะแม็กจีนะผมเมื่อแฟชั่นในเกมมันไม่พอฮะในชีวิตจริงก็ต้องเท่ต้อง cool เหมือนกันนะ
ใช่ครับแล้วก็ main sponsor ผู้ใจดีของเราและเขาสัญญากับเราแล้วว่าเขาจะไม่หยุดยิงอย่าง d-tag ครับผมยิ่งอยู่กับ
ไม่หยุดจริง
d-tag นานไอเทม Exclusive มีมากมายแน่นอนครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมและตรงนี้
เอา
FW กับ DLMG ฮะเหมือนกันเลยเจอกันอยู่อะนี่เอาแต่โดนยิงสวนเข้ามา
FW เฮ้ย เฮ้ย สวยเลยครับ เฮ้ยเอาแล้ว
แล้วเรียบร้อยอยู่แค่นี้เองฮะแต่มิสเตอร์พีครับโอ้โหโดนยิงกดเข้ามาก่อนแล้วทำให้ล้มไปฮะเจมนะครับผมไล่เก็บอย่างนี้คานไปอย่างนี้ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรไหมฮะ
เฮ้ย อย่างนี้ FW ครับ
position ไม่ได้เอื้ออำนวยด้วยครับเจมนะครับโอกาสโดนยิงต่อไปก็มีสูงเหมือนกัน
โอ้แต่ก็น็อกได้เหมือนกันครับผมนะสำหรับ FW แต่เสียแน่ๆแล้วคนหนึ่งครับสำหรับ
FW ตอนนี้น่าจะต้องเสียมิสเตอร์พีไปแล้วครับ
มิสเตอร์พีนะฮะ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมและเสียไปแล้วตอนนี้ทางด้านของสาคูเองก็ใกล้ที่จะไหลตายไปแล้วฮะ
โอ้โหไม่ดีไม่ใช่เรื่องดีครับผมนะสำหรับ FW ครับไม่ดีมากๆไม่ดีมากๆครับ
เอาละครับตอนนี้ครับเปิดมาทุกทีมเจอคือใส่หมดครับไม่มีอะไรต้องให้หวงกันแล้วครับและ
อู้แต่ก็ถือว่าได้คิวนะ
FW ทานอสไปยิงคืนกลับมาได้เหมือนกันด้านหลังก็มีอีกหนึ่ง squad ครับ
โอ้โหตอนนี้ได้ยังไงดีครับนี่เดียว
เอาละครับคุณผู้ชม
MG ฮะเหลืออยู่แค่
แต้มห่างกันแค่9แต้มเว้ย
2 คนนะ โอ้โหเนี่ยทางด้าน FW เสียไปแค่คนเดียวนั้นคือมิสเตอร์พี
แต้มห่างแค่ 9แต้มเท่านั้นครับ
ครับผมเกมนี้เลยฮะ
สำหรับปิ่นโตเกมมิ่งกับ FW Sport นะครับผมนะ
12 ทีมตรงนี้ครับ แต่ลงมานี่ถือว่าหายไปไวมาก5คนตรงนี้ครับ
เอาละครับ
ใช่ครับผมคือเพิ่งลงมาไม่กี่วินาทีเท่านั้นได้ปืนปุ๊บจัดกันเลยฮะ
ตามสไตล์กรุ๊ปปีอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเจอกันเป็นอย่างเงี้ย
MG ทำดีนะทำดี
แล้วเหมือนว่าอีโวสเมื่อสักครู่นี้ก็จะไปเก็บมาเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ปล่อยไปแล้วครับ
อ๋อตัดแต้มให้ใช่ไหม ตัดแต้มให้ตัดแต้มให้ครับผมนะ โอ้แล้วตรงนี้ก็มีประเด็นครับ TNT ครับผมนะจับ EVOS ครับ
ใช่ครับเจมนะถูกปล่อยไหลตายไปตรงนี้โอ้โหอีโวตยิงสวนขึ้นมาเลเซอร์บอกเลยว่าเจ็บๆอะ
ตัดให้ทีครับโอ้ยกองเชียร์ปิ่นโตเยอะนะเนี่ย
กลับมาแล้วทางด้านของรุกครับ
กองเชียร์พี่จันมินเยอะมากครับ
เสียไปแล้ว
ตายไปแล้วฮะตอนนี้
ปิ่นโตเจอเดเทส
ใช่ครับ
เหลือ3 คนนะอีโวส หรือว่าเล่นก็ช่วงแรกนี่อาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะ
แสนดีเข้า รอบครับเข้ารอบจะช่วยอยู่แล้วครับ ตอนนี้คือลุ้นครับให้
เอาแล้วเหลือ3 คนตรงนี้ครับไม่รู้ว่าจะถอยหรือจะใส่ต่อเลยครับสำหรับอีโวครับ
ไม่ปิ่นโตก็ FW ครับ ปิ่นโต EVOS Wisdom เอ้ยไม่ใช่ปิ่นโตดิ
เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันดับ
EVOS Wisdom mg ดีลองครับผมดีลอง mg ไดโวเซเวียเข้าหมดแล้วนะครับ
ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่เท่าไหร่ การันตีได้หรือยังว่าจะได้ผ่านเข้ารอบ
การันตีละ
ต้องไปดูสรุปผลตารางคะแนนกันอีกรอบหนึ่งนะหลังจากจบแมตช์นี้
ไม่ชัวร์เลย
ต้องรอดูต้องรอดูคุณผู้ชมครับต้องรอดูนะ
คือเราลุ้นไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมไม่มีการโกงกันไปแอบดูแน่นอน
ใช่แล้วครับผมเราไม่โกงอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะทางด้านเนียนะซุ่มอยู่ตรงนี้โอ้โหแต่เหมือนโดนยิงทักทายมาหน่อยแต่ยังไม่โดนเขาฮะ
โกงอะไรวะ
แต่ผมว่าทีมอย่าง DLMG เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่การันตีแน่นอนนะว่าจะได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปครับด้วยคะแนนที่
ใช่ครับ การันตีแน่นอนอันดับ 3ไง FC พี่จัดมินครับ
มีอยู่ก่อนเริ่มสัปดาห์นี้ด้วยและผลงานก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดเลยครับสัปดาห์นี้
ใช่แล้วนั่นเองฮะ
นี่ครับเฮ้ยแต่ประมาทไม่ได้นะตอนนี้เหลือ 3 คนแต่2 คิวนะทุกคน
ตรงนี้ฮะชาโม่ครับผมฉีกตำแหน่งออกมาก่อนนะ อยู่ก็จะกระจายกำลังกันไปฮะสำหรับ FW ฮะ
อย่างนี้ถือว่าแต้มห่างกันอยู่ที่ประมาณ
ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ในบริเวณตรงนี้ครับไม่ได้หลุดหายไปไหนครับโอ้โห
ตอนแรก9 ตอนนี้เหลือ 7 ตอนนี้แต้มห่างเหลือ7 ครับผมนะระหว่างปิ่นโต
พิวพรายฮะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่ตัดสินใจเปิดไปฮะ
นะครับผมนะเหลือ 7 แต้มปิ่นโตกับ FW นะ
โอ้แล้วเขาวิ่งฉีกออกซ้ายบนไปแล้วนะแต่
ห่างกัน7 แต้มครับ
target แกยังคงอยู่ตรงเป้าตรงกลางอยู่
แต่คนเยอะกว่าไง ปิ่นโตอ่ะ
แกไม่ได้เห็นอะไรเลย
คือ ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ยิงนะ
อ้าวคือใจจดจ่อตรงนั้นไงโฟกัส target ตรงนั้นปุ๊บมันอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งรอบข้างมากสักเท่าไหร่ครับ
คือภาพรอบข้างนี่คือเบลอไปหมดแล้วตอนนี้
เกมนี้ผมอะไรเดี๋ยวเอาใหม่
ใช่ตรงกลางนี่คือ
ตอนนี้ปิ่นโตแชมป์ครับกล้าพูดเลยอ่ะต้องรอดูต้องรอดูครับต้อง
มองเห็นแดงๆปุ๊บแดงๆปุ๊บกดปั้งเรียบร้อยตัว
โอ้โห
รอดูนะ
เองน็อก
ว่าแชมป์หรือเปล่าเนี่ยผมนะ
นี่คือเขาใช่ไหมที่ว่าเป้าแดงไม่ใช่เรา
FC พี่ท่านขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
กดติดตามพี่ท่านด้วยนะกด Subscribe ด้วยครับใครดูในช่อง
โอ้โหซูม scope นานไปหน่อย
YouTube นะ
แช่นานไปหน่อยฮะตรงนี้
ฝากกด sub ด้วยครับ
ยังเหลือครบๆครับผม12ทีมนะโอ้แล้วดูวงครับผม
พี่จัดมินเป็นพี่ใหญ่สุดในทีมโอเคครับ
เกมสุดท้ายต้องอย่างนี้
โอ้ วงนี่แสบจริงๆฮะโอ้โหควบ 3เกาะแล้วแบบซ้ายล่างสุดเลยฮะ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมหาปิ่นโตนะเอ้า ปิ่นโตไปไหนแล้ว ปิ่นโตไปไหนแล้ว
โอ้โหเกมสุดท้ายมันต้องอย่างนี้
มันต้องปั่นๆอย่างนี้แหละฮะ
นี่ครับไดโวครับผมนะตรงนี้ปี EVOS ครับ
โอ้ โหจะให้ดราม่าไปถึงไหนครับแล้วตัดมาโซทูเคครับตรงนี้ต้องพันยาไปก่อนครับสำหรับหนูแดงครับ
ตรงนี้ Slow 2K ครับผมนะฝั่งนั้นเป็นเซเวียครับ
ใช่ผมพันยา 2 กล่องกันไปฮะน่าจะปะทะกันนะ
พี่ครับผมว่าไงครับพิมพ์ได้เลยครับมีอะไรพิมพ์พูดคุยกันได้เลยครับ
ตีเซเวียนี่แหละฮะที่อยู่ใกล้ๆกันนะ
โอ้โหแล้วเซเวียนี่ ไม่ปล่อยจริง
ไม่ปล่อยคือ
อันนี้เกมสุดท้ายครับเกมสุดท้าย
ๆคุณจะลุ้นยังไงก็เรื่องของคุณอ่ะผมไม่ปล่อยอ่ะ
แล้วนี่ครับผมนะโอ้โหแสนดีครับสี่กระบอก
ใช่ฮะโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ครับแสนดีไม่ดาวและโดนเก็บไปเรียบร้อยโอ้โหไดโวครับผมยิงสาสเปรย์ไปทั้ง 4 คนนะฮะเรียกว่าถ้ารอดก็แปลกแล้วฮะและเป้าหมายต่อไปครับผมเป็นซีนอนที่อยู่บนหอคอยด้านหน้านี่ฮะ
สี่กระบอกลุมยิงครับ โอ้ สี่กระบอกลุมยิงอ่ะ
เอาแล้วครับผมไดโวครับไปตัดทางด้านของอีโวมาได้ไม่รู้ว่าอีโวตอนนี้นี่
ปิ่นโตสู้ๆครับผมแสนดีตายเรียบร้อยครับ ตายเมื่อกี้เลยครับสำหรับแสนดีฮะ
จะต้องทำยังไงกับเกมที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับเหลือ2คนเท่านั้นครับแล้วคนนี้เหมือนจะแยกกันด้วยครับอีโวอีสปอร์ตครับ
โอ้โห เป็น 2 คนที่แยกกันอย่างนี้ฮะเปิดโอกาสด้านไดโวเข้าชาร์จไปฮะนี่ฮะ
เดี๋ยวผมจดแต้มไปก่อนนะตอนนี้ห่างกัน 7แต้มเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะต้องได้คำนวณครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ตายนะ
เอาแล้วฮะเข้าชาร์จระยะประชิดอย่างนี้ 2คนแต่ยังไงฮังกรีครับหิวคิวเหลือเกินปรากฏว่าคิวได้ไปแล้วฮะเข้ามาซ้ำศพแทนฮะ
อาจจะต้องได้คำนวณแต้มครับ
อีโวอีสปอร์ตครับเกมสุดท้ายนี้เหลือผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในช่วงต้นเกมแล้ว kill feed ที่เด้งมาเป็นหนูแดงที่ยิงทางด้านของ DLMG ไม่
แล้วนี่ครับโอ้โหดีลอง MG ครับเจอกับ Slow 2K ครับ
ได้ และกลายเป็น DLMG ที่เหมือนจะทำได้ดีกว่าครับเข้ามาชาร์จตรงนี้แล้วพิวพลายครับ
เฮ้ยแล้วยังไงไม่น่ารอดแล้วยีโวจบอันดับ 12 ครับและเรียบร้อยครับดีลอง MG จบอันดับที่
สวนกลับไปแต่ไม่พอครับผมสายลมคมกว่าครับ
11 ครับผม เฮ้ย
โอ้โห คมจริงๆฮะตรงนี้
แต่ก็ถือว่าเข้ารอบครับถือว่าเข้ารอบนะ
โอ้โหโฟลเลยเมื่อกี้สายลมคมกว่าผมไปได้ยังไงเนี่ย
EVOS เข้ารอบครับผมนะ DLMG เข้ารอบครับถึงจะตายเร็วก็ไม่เป็นไรเข้ารอบเลยครับไม่ต้องคิดมากนะ
โอ้โห บังเอิญเนาะ นี่แต่ว่าเสียสมาชิกไป 1คนตรงนี้ทำให้เสียเปรียบทางด้านของตีเซเวียที่อยู่ด้านหน้าที่กำลังปะทะกันอยู่นะตอนนี้
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากครับ ครับผม
เอาแล้วครับผมตัดไปตรงไหนก็มีการปะทะเกิดขึ้นตลอดแล้วไดโวเพชรไปยิงล้มทางด้านของเดเทมาได้1คนแลมโบตอนนี้นี่
สร้างห้องไม่ได้สร้างครับไม่ได้สร้าง
position ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยการที่จะให้เพื่อนมาชุบครับและปลุกเข้าไปครับตามชื่อเลยครับไดโวครับ
เฮ้ยผมว่าไม่น่ารอดแล้วเนี่ย
เข้ามาอย่างนี้พร้อมกับ AK ของเขาแล้วยิงเปิดไปที่ไมสตาร์อีกหนึ่งคน
โดนโถมโดนโถม โดนโถมครับ
ไมสตาร์กำลังก็ล่วงลงไปครับแล้วก็ล้งไปแล้วครับผม
อุ ยแล้วปิ่นโตครับปิ่นโตครับผม
ยังเหลือด้านของเลตอสตรงนี้จะวิ่งพ้นหรือเปล่าฮะแต่หน้าบอลโลตรงนี้แต่ด้านข้างก็เหมือนกันนะนี่
เฮ้ย แล้วยังไงครับตรงนี้ไดโวครับผม
ต้องระวังฮะเป็นตีปิ่นโตคอยยิงอยู่ไกลๆตรงนั้นทำให้ด้านของบอลโลเนี่ยต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปฮะ
เฮ้ยปิ่นโตน่าจะแจมนะ อันนี้ปิ่นโตน่าจะแจมครับ
ใช่ครับระหว่างที่กำลังปะทะกันอยู่ครับ
ปิ่นโตน่าจะมา steal kill แล้วเดเทจบอันดับ10 ครับ
ปิ่นโตมาจากไหนไม่ทราบแล้วก็ยิงเก็บเดเทเกมมิ่งจบอันดับ10ในเกมนี้ไปครับ
สุดยอดครับเดเทนะสุดยอดครับ ถึงจะไม่ผ่านเข้ารอบไม่เป็นไรสุดยอดมากครับสำหรับเดเทเกมมิ่งนะสุดยอดมากครับสุดยอดมาก
โอ้โหน่าเสียดายครับตอนนี้ตีเซเวียพยายามที่จะขึ้นมาชาร์จอยู่ฮะสโลทูเคจะว่ายังไงฮะตรงนี้
ครับผม
ดูฮะหน้าของวินโคลาดไปแล้วฮะโดน QC ออยเก็บฮะตอนนี้
แล้วจับตาดูช็อตตรงนี้ก่อนครับผมมีไฟใหญ่แน่นอนครับ
ใช่ฮะพยายามที่จะเข้าชาร์จเรื่อยๆค่อยๆตะล่อมตะล่อมเข้ามาตีเซเวีย
ใช่ครับสโลทูเค นี่ครับสโลทูเคกับเซเวียครับ
อยู่ตรงบันไดตรงนี้ฮะ
และนอนน้อยหายไป1คนแล้วครับ
เอาแล้วผมแคทเปอร์ทนไม่ไหวเอานี้กลางไอวอลดักหน้าไว้ก่อนเฉยเลยฮะปล่อยเพื่อน
แล้วยังไงเซเวี
กระโดดเข้าไปแต่ว่ามีน็อกไป2 น็อกไป3 มาตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะตีเซเวีย
ยงัดกันเซเวียเฮ้ยปักไอวอลอยู่ด้วยกันด้วยปักไอวอลอยู่ด้วยกันด้วยยังไง
ครับแคทเปอร์ว่าจะทำได้ไหมฮะอยู่ในวงรอบอย่างนี้ฮะโอ้โหแล้วทำได้ด้วยผมแต่ว่าเขามีเยอะกว่าไม่แน่ใจว่าจะรอดอีกนานไหมและเรียบร้อยครับไม่รอดจบอันดับที่9ไป
ยังไงเฮ้ยอู้แล้วเซเวียยกได้ครับผมเอาละครับสโลเคครับ 2-1 2-1 2-1 ลาเรียบร้อยครับ เฮ้ย
โลทูเคตรงนี้ทำได้ครับผม
มาเฉย
โอ้โห
มาเฉยครับสโลทูเคครับผม
ชาร์จกับตี้ระดับนั้นแล้วรอดมาได้ยังไงอะนี่
มุมตกรอบมุมตกรอบแล้วครับมุมตกรอบไปฮะ
ตัดมาคิวคอนเฟิร์มตรงนี้ครับไม่ต้องพักหายใจกันทั้งสิ้นครับน็อกไป2นะครับทางด้านของออยแล้วก็ปูโน่ครับแล้วตัดมาค้รับ
อุ ยแล้วตรงนี้ล้มครับ
นอนน้อยของเราไปอีก1ครับผม
โอ้โหหายไปเรื่อยๆตอนนี้ QC ผมเหลือที่สุขภาพยังดีอยู่แค่2คนเท่านั้นนะอีกคนตายอีกคนนอนนะผมแล้วอ้อมมาอย่างนี้
อุ
พูดได้ครั้บ
ปาดปล่อยไม่รอดบอกเขาปาดกลับครับผมบูเดียนะ
ย EP ครับ EP เหลือคนเดียวนะ
โอ้ย ซ้ำอย่างเลือดเย็นนะผมอีพี
เหลือคนเดียวผมนะ
จะกลายเป็นฮีโร่ของทีมหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของนอนน้อยครับอีผีของเราครับ
ชุบได้หรือเปล่าชุบได้หรือเปล่า ชุบมาได้แล้วครับและเรียบร้อยครับ
นี่ฮะ ไม่เชื่อ ขึ้นมาได้นะฮะ
เหลือแค่ไรซ์ด็อกครับผม
เอาแล้วครับ
โอ้เกมสุดท้ายเดือดเกมสุดท้ายเดือดจัดจัดเดือดจัดจัด
โอ้ยแต่ว่าโดนยิงจากไรซ์ด็อกมาอย่างนี้ต้นไม้ต้นเดียวนี่มันเหมือนว่าจะแคบเกินไปฮะหลบไม่มิดนะ
เกมสุดท้ายครับ
ไลท์ด็อกจะทำได้หรือเปล่าครับผม
นี่ฮะไลซ์ด็อกอยู่ละกลางไปก่อนที่นอนอยู่
ไรซ์ด็อกครับ 2-1 นะฮะ 2-1 นะแล้ว TNT จบอันดับที่ 8ครับ
ตรงรถ เดียวตรงนี้ยังมีรถอยู่ด้านหลังจะเริ่มจะขับมาหรือเปล่า
เอ้ยทำไมเกมสุดท้ายอยู่ดีๆก็เดือดซะงั้นอ่ะ
พยายามที่จะถอยห่างจากที่นอนน้อยอยู่ตอนโอ้โหแต่ว่า
สมเป็นแมตช์สุดท้ายจริง เดือดซะงั้นครับ
กระสุนนี่มาเป็นสายเลยคุณต้า
เดือดเฉย
ใช่ครับตรงนี้ถ้าไม่เลือกถอยมาช่วยตรงนี้ที่มีไอซ์วอลครับตอนนี้เขาสามารถถอยได้แล้วครับ
CGG เข้ารอบตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ แล้วปิโตเกมมิ่งน่าจะเหลือกันครบครับผมนะ แล้วก็ทุย
แน่นะมีบอก
เอาใหม่เอาใหม่ FW FW
สาย
FW เหลือ3คนอยู่ดีก็ลิ้นพันกันเฉย
ก็ เข้ามาแจมตรงนี้ได้เหมือนกัน
FW เหลือ3ครับปินโตเหลือ 4นะ
อยู่ที่นอนน้อยแล้วครับเลือกที่จะใส่สุดหรือจะถอยครับ
แต่แต้มเนี่ยปินโตนำอยู่7แต้มนะเท่าที่ผมคำนวณอยู่เนี่ยนำอยู่ 7 แต้ม
นัดเดียวเท่านั้นนะผมเหลือแค่ 7ทีมที่ คนนะตอนนี้เอาเรียบร้อยผม
เนี่ยผมช่วยนับนะเดี๋ยวผมช่วยนับครับ
เอ็กช็อตล่วงไปอะตอนนี้
ไหลต่อครับ
EP ครับ EP กับไลท์ด็อก1-1กันนะจะหลบทันหรือเปล่าต้นไม้ต้นนั้นความหวังเดียวแล้วนะ EP ไม่รอช้าเข้าชาร์จทันทีด้วยลูกซองครับผม MP
โอ้โหไม่รอดเลยครับชาร์จเลยครับ ชาร์จเลยครับแล้วเรียบร้อยครับ
เก็บได้ครับ
โอ้โห2นัดครับเก็บไปเลยคนสุดท้าย QC
คิว confirm จบอันดับที่ 7 ครับผม
EP คนเดียวเก็บไป4 kill 1 squad เต็มๆตรงนั้นครับ
นี่ครับ FW ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห EP ยังโหด
FW ฮะเจอกับ Wisdom ตรงนี้ครับ
โหดจริงๆฮะ
ฮีโร่ของทีมเลยครับช็อตตรงนี้ครับ
พี่ซันใครนอนข้างใครนอนข้างหลังพี่โมครับแฟนพี่ซันเอง
โหดูเดือดจริงๆนะนี่ ดูเดือดตั้งแต่
แฟนพี่ซันเล่นเกมอยู่
เกมยันกลางเกมท้ายเกมนี่เดือดกว่านี้แน่นอนนะ
แฟนพี่ซันเล่นเกมเล่นอะไรตัว
บอกเลยครับผมว่าถ้าชมอยู่อย่าได้กระพริบตาเลยครับ
แต่แรงเหรอ เล่น Free Fire ครับแต่แรงอยู่
ใช่แล้วครับผมว่าความมันเรานี่
CG เข้ารอบครับ CGG เข้ารอบครับผม
มีมาเสิร์ฟทุกวินาทีครับโอ้แล้วดูวงครับ
ผมไม่ได้พักหายใจกันเลยครับผมระหว่างนี้ครับก่อนที่เขาจะปะทะกันอีกหนึ่งรอบครับ
สวัสดีพี่ซันสวัสดีครับจุฬารัตน์สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเกมสุดท้ายเหลือ 6ทีมเดือดมากแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นครับผมนะแป๊บเดียวนั้นครับสำหรับเกมนี้ครับ
กดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมครับว่านี่คือเกมสุดท้ายของเรา regular season แล้วครับ และไม่ควรจะพลาดจริงๆครับ
ใช่แล้วครับ
รอดูครับรอดูครับผม
ผมหนึ่งในเกมที่มันที่สุดแน่นอนนะในเกมสุดท้ายนี้
ใช่ เดือดมากรู้สึกว่ามันยิงกันยับมากนะยิงกันแบบ
ชมให้ได้ครับผม
ไม่พักเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างครับประเคนให้กับฝั่งตรงข้ามครับเพื่อที่จะเอาอันดับ top 6 ตรงนั้นเพื่อเข้าสู่รอบ
นี่ครับ FW เหลือ 3 ครับปินโตเหลือ4 ครับเพราะว่าทีมอื่น 5 อันดับแรกเนี่ย เข้าชัวร์อยู่แล้วนะครับผมนะ
grand final ให้ได้ครับ
ผมจะพยายามโฟกัสแค่ FW กับทางด้านของปินโตเกมมิ่งก่อนละกัน
โอ้จาก ตรงนี้ดูวิสตอมจะยึดหมู่บ้านตรงนี้ไว้
นะครับผมนะ
หมู่บ้านเลยนะ
บอกพี่โมหน่อยครับเหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัดคืออะไรอะ
นะตรงนี้ที่ FW อยู่ไม่ห่างนะครับผม
6ทีมตรงนี้ครับ20คนจะว่าเยอะก็เยอะจะว่าน้อยก็น้อยครับ
วิสตอมอะไร มองกล้องทำไมเนี่ย
แล้วตกลงมันเยอะหรือมันน้อยฮะ
มองกล้องมองกล้อง
กลางๆแล้วกัน
โอเคฮะ เนี่ยทางด้านของนอนน้อยเหลืออยู่ 2 คนเท่านั้น
ได้คนเดียว 4คนอะ
stick together หายไปเกาะขอบวงตรงนี้
อีผีอะได้คนเดียว4คนหายเร็วๆเดี๋ยวกินยาท่าน้ำขาวก็น่าจะหายนะครับ
เกมสุดท้ายครับวงที่มันคาบเกี่ยวทั้ง 3เกาะขนาดนี้ต่อให้วงบีบมาในช่วง
ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่ากินแค่มะม่วงนะ รักปิ่นโตครับผมโอเคครับต้องมาลุ้นนะครับต้องลุ้นครับรักก็ต้องลุ้นครับต้องเชียร์กันต่อไป
กลางเกมก็ยังข้ามอยู่3เกาะอย่างนี้ครับมันตอบอะไรไม่ได้จริงๆครับว่าจะไปจบตรงไหนครับ
นะครับผม
ใช่ฮะต้องมาลุ้นเอาทางด้านวงท้ายๆเลยนะ2วงท้ายนี่น่าจะ confirm แล้วว่าจะไปเกาะไหนนะฮะ
อุ้ยขอโทษครับ
ใช่ครับแล้ววงเริ่มบีบแล้วด้วยครับตอนนี้ไดโวครับ7 kill
โหถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะแล้ว
เก็บคิวใช่คิวกันเร็วมากคิวกันเร็วมากครับ
ไม่มีใครตายด้วยนะผมยังไม่เสียใครไปเลยตอนนี้
ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้ปิ่นโตอันดับ6 ครับถูกต้องครับ
ไม่รู้ว่าเกมสุดท้ายนี้ถ้า kill เยอะๆจบอันดับ1 จะมีสิทธิ์
ตอนนี้อันดับ6 ครับนำอยู่7 แต้มนำ FW อยู่ 7 แต้มครับ
แซงทางด้านของเซเวียหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านของไดโวครับ
เพราะ FW ได้มา2 คิวอ่ะ
ที่หนึ่งของกรุ๊ปใครต้องอยากได้ทุกคน
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ปิ่นโตได้กี่คิวนะ
แน่นอนอยู่แล้วฮะขึ้นชื่อขนาดนี้
อันนี้คือในกรณีที่ปิ่นโตยังไม่มีคิวครับแล้วไดโวครับ
โอ้แล้วนี่ฮะ อ้าวเรียบร้อยครับผมไดโว่ฮะ
เอาครับผมนะวิสดอมครับ
ฟิวครับ
โอ้โหไปเก็บทางด้านของซาเลฟมาได้ฮะตะกี้ นี่โอ้โหยิงข้ามอย่างนี้เลยครับผมนี่คือพระแสงพื้นต้นข้ามแม่น้ำโขงมาเนี่ย
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
โอ้โห
ไกลเหลือเกินนะ
ข้ามฝั่งครับ
ไกลมาก6 คูณ 4 ตรงนั้นครับแล้วสโล 2K ชาร์กบูไปยิงวิสตอมปีเตอร์มาได้ครับ
เห็นชื่อทีมปิ่นโตแล้ว
โอ้โหในฉากออฟซีนตะกี้มีลูกไปอีกหนึ่งฮะตอนนี้ครับผม6ทีม18คนนะกับวงที่บีบเข้ามาเรื่อยๆฮะ
เหมือนจะเห็นหรือ
อ่ะลุ้นกันต่อไปนะทุกคนนะ
ไดโวครับสโคปมาเมื่อสักครู่ครับ
ลุ้นกันต่อไปครับติดตาม 183วัน
แล้วเห็นวิ่งหรือเปล่า
ขอให้พี่โมหายเร็วๆขอบคุณครับผม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้มัน
เหมือนที่บราซิลครับรอบซีซั่น1
เชื่อมกันหลายเกาะเหลือเกินเรียกว่าเล่นลำบากเลยทีเดียวฮะ
โอ้แล้วยิงไปก่อนตรงนี้ครับสายลมครับผมสาดทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วไดโวฟิลไปแล้วโดยชาร์กบูแล้วซ้ำไปอย่างรวดเร็วครับ
เอาเรื่อง
เอาเลยฮะหายไปอีกหนึ่งคนนะ
เชียร์ไดโวครับไดโวแตกเลยเมื่อกี้
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้นี่ดุเดือดสุดๆนะสงครามแย่งชิงทั้ง3เกาะนะ
โอ้โหก่อสุดท้ายครับผมไม่รู้ว่าจะมีวันพีซอยู่หรือเปล่า
มันแน่ครับผมบอกเลยว่ามันแน่ตอนนี้ โอ้เกมสุดท้ายครับ
โอ้โหผจญภัยกันมาขนาดนี้ต้องได้แล้ว
โอ้โห
นะครับผม วันพีซสำหรับนักแข่งคู่นี้คือเงินรางวัล2 ล้านบาทนั่นเองคุณต้า
อุ้ย
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ถ้าใครจับตรงนั้นครับเกมนี้ต้องทำผลงานให้ได้ดีที่สุดครับแล้วคุณจะ
2ล้านเลยเหรอ CGG อันดับ 6 ครับผม เล่นไปเมื่อวานครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมนะคุณผู้ชมครับ FW ครับผมนะอยู่
แน่เลย ผมเดานี่ไงนะโอ้
โอ
เซ็นทรัล 2 คนอยู่
โหสามเหมือนเดิมฮะ
้
ฝั่งซ้าย2 คนครับ
คุณเดาได้แม่นมาก
ส่วน PINTO GAMING เนี่ยนู่นครับอยู่ตรงโดนเลยครับผมนะอยู่กันครบเลย
นี่คนดูยังไม่รู้เลยว่าคุณหมายถึงตรงไหน
เอาแต่คุณรู้ไงผมชี้ให้คุณดูแล้วไง
4 คนครับ
อ้าวใช่เหรอเมื่อกี้คุณแบบคุณชี้ไป 5 นิ้วเลยนะ
เอาครับวงเริ่มเล็กเลยฮะคุณผู้ชมครับเหลือ 1 นาทีวงจะบีบนะฮะ
โอเค
sandee เข้ารอบครับ sandee เข้ารอบครับจบอันดับที่ 5 ครับผมสำหรับ sandee ฮะ
ไดโวครับ 8 คิวไว้แล้วครับเสีย 1 คนก็จริงครับแต่คิวตอนนี้เยอะมากๆครับ8 คิว
การันตีที่ 5 แน่นอนครับสำหรับ EVOS นะฮะ เท่าที่ผมคำนวณคะแนนนะ
ใช่ครับผมอีก2คิวก็ครบ10แล้วนี่
การันตีชัวร์ๆแล้วนี่ครับปิ่นโตได้มาคิวหนึ่งแสดงว่าแต้มห่างคือ8
ไม่รู้ว่า
คุณต้องไป
แต้มนะ
หัดเรียนบวกเลขใหม่นะเนี่ย
ห่าง8แต้มนำอยู่ 8แต้มสำหรับทางด้านของปิ่นโตนำ
2 คิวนี่จาก8เป็น 10เลยนะ
FW อยู่ 8แต้มครับ
ผมพูด พลาดเลย
เพราะได้มา1 คิวนะ
ตรงนี้
โอ้โหแล้วปิ่นโตนี่ฮะยังครบ squad อยู่นะแต่ว่าคิวไปแค่ 1คนเท่านั้นนะผม
ถ้าเป็นอย่างนี้คือการันตีเข้าแน่นอนครับผมนะสำหรับอันดับที่ 6ของปิ่นโตนะ
แล้วแต้มสุดท้ายนี้ปิ่นโตแกไม่รู้ไปทานอะไรมาเหมือนกันรอบนี้เป็นคิวขึ้นมาเฉยเลยครับ
ถ้าตราบใดที่ยังไม่ตายก่อน FW
ใช่ครับผมเป็น
ตราบใดที่ยังไม่ตายก่อนเปอร์เซ็นต์เข้าเยอะมากๆสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งแล้วเจอครับ
double แชมป์ไปแล้วนะในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น triple แชมป์หรือเปล่าแล้วเอาไงครับผมเอ็กจอดขับรถเข้ามาตรงนี้แล้วเอ็กจอดเรียบร้อยปิวไปหรือเปล่าเอาไม่มีดังนั้นนะหักเลี้ยวซ้ายผมลงล่างสะพานเลย
อย่างนี้นอนน้อยโดนรับแน่นอน อ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนรักปิ่นโตครับผมนะ
ร้อยครับนอนน้อยตอนนี้ครับ
ใช่แล้วครับผมเรียกว่า
เหมือนน่าจะ report นะครับว่าตรงนี้มีคนครับข้างล่างมีคนครับแล้วเหมือนอีกฝ่ายรู้แล้วยิงครับผม
ทางด้านของ นี่คอยแบบ จะตบหลังทางด้านของโตอยู่ฮะนี่ฮะโอ้ยผีสาดเข้าไปฮะบนทางด้านของเกาะนะฮะ
จะพลาดตอนนี้ไม่ได้ครับผมนะสำหรับปิ่นโตฮะ
โอ้แล้วตอนนี้ on fire แล้วครับไม่สนใจแล้วตัดไปตอนนี้คิวฟีเป็นพะโลครับที่เก็บโลทูเคไปได้และอีพียิงน็อกดาวน์ไปได้1คนจากทาง
แล้วไดโวครับผมนะเก็บ Slow 2K ออกจากเกมได้ 1คนแล้วอ้าวครับนิวเยีย
PINTO GAMING คือนิวเยียนั่นเองครับ
เอาเลยครับปิ่นโตเกมมิ่งครับ
ใช่แล้วฮะน็อกไปตรงนี้ด้านนอนน้อยนี่เริ่มใจชื้นขึ้นมาแล้วจะเข้าชาร์จเลยหรือเปล่าอีพีฮะแต่ว่าชาร์จตรงนี้อาจจะเสี่ยงเกินไปว่าเป็นที่โล่งแบบสุดๆนะ
นำ8 คะแนนครับนำ8 คะแนนครับผม นำ 8 คะแนนนะครับคุณผู้ชมครับ อันดับถ้าจบอันดับ2นี่ได้ 10แต้มนะฮะ
เขาวงน่าจะลำบากมากนะ
แต้มอันดับสำคัญมากนะครับผมคุณผู้ชมครับ
ยานพาหนะก่อนครับ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมเคลื่อนที่เร็วอย่างนี้พี่เคนแล้วสองอยู่แล้วล้มลงไปครับผมนัดเดียวเท่านั้นนะโอ้
แล้ววิ่งมา A ดับรออยู่ A ดับรออยู่แล้วรถพังครับ อุ้ ยจอห์นจีนายครับคาไม่ใช่คาครับผมสกาลาเรียบร้อยครับ
แล้วสองนัดครับผมล้มไปหนึ่งคนครับผม โอ้ยบอกเลยว่าคมจัด
อย่างนี้นำ10แต้ม
โอ้โห
อย่างนี้นำ FW 10 แต้มครับผมนะใจชื้นขึ้นเยอะแน่นอนครับสำหรับกองเชียร์ปิ่นโตเกม
คนได้ไม่อยู่แล้วตรงนี้ครับแล้วปาระเบิดไปก่อนจากทางด้านของวิสตอมครับ
ใช่ฮะเอเลนนะปาระเบิดทักทายไปก่อนหนึ่งลูกแล้วยังไงฮะตรงนี้เหมือนว่าจะโดนล้อมหรือเปล่าจาก 2-3 ตี้เลยทีเดียวฮะ
มิ่งครับ ใจชื้นขึ้นแน่นอนครับผมนะใครที่เชียร์ปิ่นโตครับ ส่วนกองเชียร์ FW ตอนนี้ต้องได้ลุ้นครับต้องลุ้นให้งัดให้ได้ครับผมนะสำหรับวิสตอมฮะ
5ทีมสุดท้ายตอนนี้ครับกำลังจะเป็นภาพใหญ่กันอีกโอ้โห3ทีมเลยครับตรงนี้ครับ
ต้องงัดวิสตอมต้องงัด Slow 2K ให้ได้ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าวิสตอมนี่อยู่ตรงกลาง
โอ้โหเหลือคนเดียวแล้วเหลือ 2คนครับ
บากแน่ฮะ
เป็นรูปหัวใจ
FW ครับผมอยู่ด้านขวา
ไอ้บอลเป็นรูปหัวใจตัว
โดนสโล 2K ยิงสวนกลับมาเหมือนกันนะ
ไอ้บอลเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย
แล้วเคาะไอ้วอลแตกอย่างนี้เอเลนลำบากแน่นอนครับกายวอลไปก่อน1ทีครับ
เอาเลยครับได้หรือเปล่าครับบุกกี้แมนเอาเลยครับคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วระเบิดลูกตะกี้มันพลาดไปนะ FW เอเลนเล่นน้อยมากครับผมยิง
FW ครับ FW ครับแล้วเรียบร้อยเอา
แค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วเรียบร้อยครับโอ้ น็อกไปครับเหลืออีกคนนะ
เอาแล้วโดน last shot หรือเปล่า
บอลจะยังไงครับผมจะยื้อได้นานแค่ไหนฮะแต่โซ 2K
เหมือนโดน last shot มาด้วยครับและเรียบร้อยว่าวิสตอมจบอันดับที่ 5 ครับ
ไม่ปล่อยคิวให้ FW ฮะขอ kill เองดีกว่าครับผมตอนนี้ 9 kill ไปแล้วฮะโซ
วิสตอมจบอันดับ 5ครับ
2K
และ PINTO GAMING ไปโดนยิงมาโดยไดโวเหมือนกันครับ
เฮ้ยมันออกได้หลายแบบนะห่าง 10 แต้มนะคุณผู้ชม
โอ้โหเดือดจริงๆนะตอนนี้ 4ทีม 12 คนนะ
ตอนนี้ปิ่นโตห่าง10 แต้มกับทางด้านของ FW Sport ครับนำอยู่10 แต้ม
สองตีนี้นี่หลังจากที่เก็บทางด้านของวิสตอมได้ก็แยกย้ายเลยนะ
ต้องยิงเยอะๆครับ FW ตอนนี้ต้องยิงครับผมนะ
เหมือนจะ คิวเยอะกันมากๆนะ
คิวเท่านี้ไม่พออย่างน้อยต้องสักประมาณ 7-8 คิวถึงจะได้ลุ้นครับ
แมตช์สุดท้ายต้องเดือด โอ้โหแล้วปิ่นโตตรงนี้ปะทะกับไดโวในบ้านด้านหน้านี่ฮะฮังกรีครับผม1 kill สุดๆนะ
เอาเลยครับ FW ต้องลุ้นให้ปิ่นโตพลาดครับไดโวจะงัดให้ปิ่นโตหรือเปล่าครับ
ไปขึ้นแล้วครับสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับวิ่งเข้าไปอย่างนี้ครับ
โอ้ยเจ็บ
แต่ในขณะเดียวกันนะ4คนครับปิ่นโตถ้างัดไดโวได้ปิ่นโตได้เข้ารอบไปชัวร์
เข้า เลยฮะ ตรงนี้พี่เคนเราจะล่วงไปอ้าวแต่เป็นทางด้านฮังกี้ล่วงซะเองอะ
พอแต้มเอา พอแต้มมันจะไม่ทันเพราะคิวมันจะไม่ถึงเว้ยคุณผู้ชม
โอ้โหจอโดมินันครับ sniper ของเขาครับ
โอ้พี่เคนนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ถ้าปิ่นโตงัดเอาแต่เหลือ2 คนนะแต่เหลือ2 คนนะครับ
sniper AWM อะ
และไดโวสวนกลับมาได้ดีครับตรงนี้
ผมปิ่นโตครับ
อ้าวนิวเยียผมลงไปดาวอีกหนึ่งคนนะตอนนี้ผู้เล่นต่อ
นี่ครับ เอาเลยครับผม 2-2 แล้วเ
นะ
แล้วกระโดดเข้ามาชาร์จเลยครับทางด้านของไดโวครับ
อา ถ้างัดได้หมด
เอาละไดโวครับผมพะโล
การันตีชัวร์เพราะแต้มจะไม่ทันเพราะว่าคนเหลือ11 คนครับแล้วจบไปอีก
จะเล็งๆอยู่ฮะแล้วเลยกับ บูเข้าฉะเลยดีกว่าแล้วดูวงครับผม
4จะไม่ทันครับผมนะ
วงต่อไปนี่มันเล็ง
เรา FW จบอย่างนี้ปิ่นโตเข้ารอบครับ
มิ่งกับไดโวครับจะตัดไดโวนี้ก่อนครับผม
ปิ่นโตเข้ารอบแน่นอน 100% ครับผมคุณผู้ชมครับ
โอ้ออกไปตรงนี้ก่อนนะดาปิ่นโตยังเหลืออยู่3 คนนะทำได้ครับปิ่นโตครับโอ้เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
อย่างนี้เข้ารอบชัวร์ๆการันตีแน่นอนครับเข้าสู่รอบ final แน่นอนสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับ
จะเก็บพะโลได้ไหมมาดูนะตรงนี้
เอาเลยครับจอห์นจีนายครับ
เราต้องมาดูจังหวะที่จะงัดได้หรือเปล่าครับแล้ว
เคนของเราครับแล้วก็
โอ้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ปิ่นโตเกมมิ่งครับ
7 คิว
ไม่ธรรมดาฮะแล้วดูสังเกตวงดีๆใน minimap นี่ฮะ
7 kill ตรงนี้ครับกำลังจะปะทะ 1-1 กับสโล 2K และเคาะไปก่อนโดยทางด้านพี่เคน
เอาเลยครับ
AWM ไอวอลกำลังกระแตกลงไปจะทำได้หรือเปล่าครับพี่เคนครับจับตาดูดีๆครับ
3-2 ครับผม โอ้แต่อย่างนี้ครับ
จะได้ไหมฮะหมูหวานอยู่ตรงนี้มีลงมาสมทบอีกหนึ่งคนนะ
วงอย่างนี้ผมคิดว่า Slow 2K น่าจะได้เปรียบนะคุณผู้ชมเพราะว่าปิ่นโตต้องลงน้ำครับวงมาแล้ว
เล็งไปด้านหน้าผมโดนแต่ ice wall รัวๆฮะทางด้านของปิ่นโตพยายามจะ spray assault rifle ไปที่
อย่างนี้ผมคิดว่าปิ่นโตน่าจะจบที่2 ครับ ถ้าเกิดว่ายังมีไอ้พอปักอย่างเงี้ยปิ่นโตจบที่2 แน่นอน
wall ตรงนั้นนะแต่ว่ามันไม่แตกสักทีมันแข็งนานเหลือเกิน
วงเริ่มบีบแล้วครับและสโล 2K ทำได้ดีกว่าครับนิวเยียกลับมาเหมือนกันครับผมสโล
นี่ครับวงบีบครับไม่ไหววงแรงครับตรงนี้วงแรงมาก
2K ตอนนี้เหมือนจะเหลือคนเดียวแล้ววงเริ่มบีบอย่างนี้ปินโตเกมมิ่งไหวครับสโล 2K เก็บ
นี่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
แชมป์เกมสุดท้ายเกมนี้ไปได้ครับ12
สุดยอดครับ
kill ตรงนี้ครับ
แต่การันตีเข้ารอบแน่นอนการันตีเข้ารอบแน่นอนครับผมนะ2แชมป์กับอันดับ2
ไม่ธรรมดา 12 kill ฮะ
2K
ครับปิ่นโตเกมมิ่งวันนี้
ครับ
โอ้ Booyah ในเกมสุดท้ายของกรุ๊ปบีตรงนี้ไปฮะ
ครับ สุดยอด ปิ่นโตฟอร์มดีมากครับ ฟอร์มดีจัดๆครับ
โอ้เลยว่า
นี่ครับน่าจะได้เฮแล้วรู้แล้วครับว่าตัวเองเข้ารอบแน่นอน
ค่อนข้างจะแหวก
อยู่ดีๆโชว์ฟอร์มจากอันดับที่9ครับผมนะมาปุ๊บ อันดับที่6และเข้าสู่รอบ final ครับผมนะอันดับ1แน่นอนครับเซเวียอีสปอร์ตครับผมนะอันดับ2เนี่ยน่าจะเป็นไดโวครับอันดับ3ดีลอง mg อันดับ4เป็นทางด้านของวิสตอมผมไม่รู้นะว่าดีลอง mg กับวิสตอมเนี่ยจะมีแบบอะไรที่แบบสลับกันหรือเปล่า EVO ตอนนี้ณปัจจุบันเกมที่3มี201ครับถ้า EVO มี kill ติดตัวอย่างน้อย3 kill EVO จะอันดับ5ถ้ามี kill 2 kill EVO จะอันดับ6แต่เข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนสำหรับ EVO กับปิ่นโตนะ เพราะว่าเมื่อกี้17แต้มเต็มๆสำหรับปิ่นโตเกมมิ่งครับผม PINTO GAMING ถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนี่ยน่าจะ ประมาณ203แต้มมั้ง นะผมยังไงก็รอดูแล้วกันเอาเป็นว่าเข้ารอบแล้วกันครับผมนะเข้ารอบเอาเป็นว่าเข้ารอบแล้วกัน นะครับผมคุณผู้ชมครับมาซ่อม
ทีม เซวีอีสปอร์ตค่ะ 272 คะแนนค่ะ
272สุดยอดสุดยอด
อันดับที่ 2 ค่ะ ไดโวอีสปอร์ต 257 คะแนนค่ะ
ไดโวสปอร์ต 257แต้มครับ
อันดับที่ 3 DLMG 228 คะแนนค่ะ
DLG นะ 228แต้มนะ
อันดับที่
นี่ครับเข้ามาอันดับ3นะฮะ
4 Wisdom Esport 225 คะแนนค่ะ
วิสตอม สุดยอดครับวิสตอมครับ
2 อันดับสุดท้ายค่ะ
เนี่ย
อันดับที่ 5 ปินโตเกมมิ่ง 204 คะแนนค่ะ
ปินโตเกมมิ่งครับ ปินโตเกมมิ่งอันดับที่5ครับผมนะ
และทีมสุดท้ายที่จะได้เข้าสู่รอบ
อันดับ 6 EVOS แน่นอน 100% ครับ
grand final จากกลุ่ม B คือ อีวันอีสปอร์ต 203 คะแนน
ไอสปอร์ต ห่างแต้มเดียว
และนี่ค่ะคือผลคะแนนของกลุ่ม B นั่นเองค่ะสำหรับรอบ regular season นั่นเองค่ะ
ห่างกันแต้มเดียว ห่างกันแต้มเดียวครับ สุดยอด
และต่อไปนี้ค่ะก็คือตารางคะแนนนะคะของกลุ่ม
อ่ะ
B ค่ะ
ตารางคะแนนครับ นี่ครับทุกคน
อันดับ 7 FW Esport 185 คะแนน
อ้าวโห FW ครับ
อันดับ 8 Daytech Gaming
เสียดายนะแต่เล่นดีมากครับ FW Sport นะครับ
161 คะแนน อันดับ 9 นอนน้อย 100% Esport
อันดับ 9นี่ครับนอนน้อยครับ
160 คะแนน อันดับ 10 Slow 2K
โล 2K แล้วก็อันดับ
139 คะแนน
11 Q Confirm 12ธนาธรนะครับ
อันดับ 11 Q Confirm 126 คะแนน
อ่ะ
และอันดับ 12 ธนาธร BUA หรือธนาธรบัว
ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ประมาณนี้ สุดยอด
103 คะแนนค่ะ
สุดยอดสุดยอด มันมากมันมากวันนี้
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าการประกาศของเราค่ะ
MVP ใช่ไหม
อย่างที่ทราบกันไปแล้วกรุ๊ป
มี MVP ด้วย
A มี MVP กรุ๊ป B ก็มี MVP เช่น
ผมว่า The Cruise
เดียวกันค่ะ ซึ่ง MVP ของเรานั้นได้ทำ
The Cruise
damage ไปนะคะ 21,000 damage ด้วยกันค่ะ
โอ้ The Cruise แน่ๆ
เขาทำไป 36 kill 38 น็อกเอาท์และ 23 headshot นั่นเองค่ะ
โอ้โห
และ MVP จากสายกรุ๊ป
23 headshot นะ
B ก็คือ
The Cruise
DMG สาคูค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไม่ใช่หรอเฮ้ย สาคูอะ เฮ้ย DMG เฉยครับ
กลางเวทีเลยจ้า
สุดยอด สุดยอด
มาเลย
เฮ้ยพีคเฉย
ว้า
เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องครับไม่ใช่
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
The Cruise นะ ผมคิดว่า The Cruise ครับ
ครูนั่นเอง ตอนนี้ยูกิกำลังอยู่กับ MVP จากสาย
สาคูครับ
B นะคะ ต้องมาถามความรู้สึกของเขากันหน่อยค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับตำแหน่ง MVP ของสาย
เฉยเลยครับ MVP ครับใช่ครับ
B ค่ะ
ก็ดีใจครับ ภูมิใจมากครับ
ครับผม
เดาว่าดีใจและภูมิใจจริง
<laughs> ครับครับ
น่าจะกำลังตื่นเต้นอยู่ตอนนี้นะคะ
สุดยอดครับ สุดยอด
ส่วนตัวแล้วสำหรับสาคู คิดว่า กรุ๊ป B เนี่ย เราเจอกันมาหมดแล้ว เรารู้ฝีมือ แล้วสำหรับคุณสาย A มีทีมไหนบ้างที่ดูน่ากลัว
ไม่มีเลยครับ
โอ้โห
ไม่มีเลย
ตอบอย่างงี้
ตอบได้เดือดขนาดนี้นะคะ
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่ารอบ Grand Final จะต้องเดือดมากๆแน่นอนค่ะ
โคตรเถื่อน โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน
กับ Free Fire Pro League Season 2 Presented by dtac ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันรอบ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Grand Final สวัสดีค่ะ
โหตอบเดือดมาก นี่ครับผมนะแล้วโอ้โหอันดับ2เป็นบูมก็อตเหรอ โอ้นี่คูณอันดับ5เลยเหรอ อ๋ออันนี้ damage อันนี้ damage ใช่ไหม damage ใช่ไหมครับ อันนี้พันโลครับผมนะสำหรับ headshot นะพันโล27ครับ ยูลักกี้27เหมือนกันนะยูลักกี้กับพันโลเนี่ยเท่ากันเลย27 headshot ครับ อันนี้เป็นทางด้านของคิว เดียว40เดี๋ยวคูณ36นะแต่เดี๋ยวคูณวันนี้ไม่ได้ลงครับเป็นทางด้านของวิสดอมครับผมอันเลนครับผมนะ อันนี้น็อกดาวน์ครับผมนะ38น็อกดาวน์สำหรับสาคูครับ รวมกันใช้มันรวมกันแล้วก็กลายเป็น MVP อย่างนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ครับนะครับกรุ๊ป B เราเดือดมากๆครับผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของนะครับ PINTO GAMING แล้วแซง EVOS ได้ด้วยนะแซง1คะแนนครับผมนะเซเวียที่1ครับไดโวที่2ครับดีลอง mg ที่3วิสดอมที่4 EVOS อันดับที่6นะแล้วก็ทางด้านของไอ้นี่ก่อน PINTO GAMING อันดับ5ขออภัยครับผมนะประมาณนี้สำหรับการ reaction ของเราครับผมนะก็ถือว่าเดือดมากแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีแข่งอีกเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้คือเขาจะอยู่ในช่วงของโควิดเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรอบออฟไลน์ครับมันไม่มีแบบคนดูไม่มีกองเชียร์มีแค่นักแข่งอย่างเดียว นะครับผมนะในรอบ final เนี่ย grand final เนี่ยจะมีทั้งกองเชียร์มีทั้งนักกีฬาฝ่ายจัดนั่นนี่คือมันจะเยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะต้องรอทางด้านของโควิดก่อน แล้วผมยังไงก็รอติดตามทั้งเพจหลักแล้วกันครับทางด้านของเพจ Garena Free Fire Thailand แล้วกันครับลองดูว่าเฮ้ยเขาจะวันไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะโพสให้ผมจะมาบอกข่าวสารให้แล้วกันว่าแข่งวันไหนเราจะได้รู้กันจะได้ไม่รอเก้อกันนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนครับผมน่าจะขอตัวละเจอกันใหม่ครับผมนะ บ๊ายบายครับผมนะกับการ reaction แบบนี้นะสนุกมากสนุกมากขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับทุกคน